เจ้าของรถนะครับ มารับผมพามารีวิวรถในบ้านของเขานะครับ เราไปดูดีกว่าครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะ จอดอยู่นี่นะครับ ช่างบินรถมือสองต้องติดตามไว้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ 18:30 น.วันนี้นะครับน้องเขานะครับจะมารับไปรีวิวรถที่บ้านเขาเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายตั้งแต่ ตอนออกไปเลยนะครับพาไปดูถนนด้วยนะครับ ใครที่อยากจะมาดูรถก็มาได้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายเส้นทางให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวขอขึ้นรถก่อน นี่นะถ้าผ่านมาทางนี้นะครับ ป้ายนี่นะครับ หนองบัวแก้วนี่นะครับ จอดอยู่นี่นะครับ Hilux Tiger D4D Common Rail นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะถอยออกมา รีวิวตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะครับสำหรับ Toyota Tiger คันนี้นะครับป้ายทะเบียนนะครับกข6928 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รถบ้านเดิมๆรถบ้านแท้นะครับคันนี้ เล่มทะเบียนอยู่นี่แล้วนะครับภาษี2567นะครับ29 มกราคม2567เล่มทะเบียนอยู่นี่นะ เอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันจดทะเบียนนะครับวันจด ทะเบียนนะครับ วันที่29 มกราคม2547นะครับคันนี้เป็นรถ PC7 นะ4 ประตูนะครับ สีเทาสีตรงเล่มนะครับ ดีเซล ผู้ครอบครองนี้ระดับที่2นะครับ มาเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับรถเดิมๆนะครับ ที่เขาจอดไว้อยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นแม็กติดรถเลยนะฮะแม็กติดรถ ยางดีนะยางยังมีดอกนี้อยู่เลยอะนะครับ ยางนี่ ดอกตึงๆเลยทีเดียว เดี๋ยวขอดูชุดสีด้านล่าง นี่ครับยางยังดีอยู่เลยดอก ยังมีอยู่แล้วเนี่ย สันยังคมๆอยู่เลยนะครับ นี่แม็กไลเนอร์นะครับกันชนท้ายมีครบนะครับ ตัวเปิดกระบะหลังนี่เป็นจุดเดียวนะครับ D4D Common Rail 16 วาล์วเทอร์โบนะครับ ใสๆนะครับ ยางอะไหล่ก็ ครบนะครับ เป็นตัว4ประตูนะครับคันนี้ ยางสันยัง คมๆอยู่เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ ก็รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ใช้น้อยนะครับคันนี้ เดี๋ยวดูชิดซีด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งคนนั่งข้างหลัง เป็นกระจกไฟฟ้า ครับ เบาะนะครับ สมบูรณ์มากๆนะ ประตูสนิทเลยนะครับปิดเบาๆก็สนิทนะ ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ เป็นแนว ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะ เกียร์ธรรมดานะครับ โอ้ ข้างในดูดีมากนะครับ มันย้อนแสงสักหน่อยแต่ว่า ลองเปิดกุญแจดูครับ เลขไมล์นะครับ 272,703 นะครับ อันนี้เบรกมือใช้ได้นะครับได้ครบสภาพกิ๊บๆเลยนะครับพวงมาลัย แน่นๆเลยนะ ลอง สตาร์ทสักหน่อยนะครับเบรกมือใช้ได้ครับใช้ได้ครบทุกอย่าง ครับ ภายในยังดูดีมากนะ จกไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวดูฝั่งโน้นนะครับ จกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ สมบูรณ์มากนะครับวันนี้ ไม่รู้ราคาจะสูงหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเจ้าของเขาก่อน โอเคไปดูเครื่องยนต์สักหน่อย ก็สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ 165,000 บาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมนะครับ จะปักเบอร์เจ้าของไว้ที่ชื่อคลิปเหมือนเดิมนะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับใครสนใจก็โทรมาต่อรองได้นะรถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับ ใคร อยู่ใกล้ๆมาทดลองขับขี่ได้นะครับสภาพสวยมากคันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ